สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆที่ชอบและรักในการตกปลาทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมกับ ลูกไทภูครับในช่อง ไทภู Channel ครับผมวันนี้ก็มา ออกหมายตกปลาครับมาซ้ำ หมายเดิมครับผมหมายนี้ก็เป็นหมายอ่าง เก็บน้ำธรรมชาตินะครับเป็นหมายอ่างเก็บน้ำห้วยเคลิ้มครับผมเดี๋ยวมารับชม บรรยากาศหมายตอนนี้กันก่อนครับผม ตอนนี้นะครับเวลาก็2 โมงเช้าพอดีครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศหมายวันนี้ครับ ด้านนู้นก็มีน้าผมนะครับลง ประมาณ 4-5 คันนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมชุดเบ็ดมา ประมาณ 20 คันครับแต่ผมก็จะลง ไป 10 คันก่อนนะผม นี่ก็เป็น บรรยากาศใหม่วันนี้ครับ ชุดเบ็ดวันนี้นะครับผมก็ ตั้งมาที่เสร็จเรียบร้อยครับผม โอเคครับเดี๋ยวมา เตรียมเหยื่อลงเบ็ดกันก่อนครับผม ชุดเหยื่อวันนี้นะครับผมก็ปั้นเตรียมมาจากที่บ้านเป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับผม ขอเบ็ดวันนี้นะครับผมเลือกใช้ขนาดเป็น เบอร์ 5ครับผมโอเคครับเดี๋ยวมา ลงเหยื่อกันแล้วครับผม โอเคครับนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ ลงชุดเหยื่อไป หมดเป็นที่เสร็จเรียบร้อยผมก็ยังเหลืออีกประมาณ10คันครับผมก็จะ ทยอยลงครับเดี๋ยวมาดู ว่าปลาจะเข้ามากินเหยื่อหรือเปล่านะครับเพราะว่ารอบที่แล้วก็ได้ยี่สกไป1แต้มครับผมรอบที่แล้วนะครับกดไป2ครั้งครับผมน่าเสียดายครับตัวที่2ก็ คอเบ็ดก็ง้างไปก่อนนะผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับว่าจะมีแต้มมีผลงานให้น้าได้รับชมกันหรือเปล่านะครับหรือว่าจะ แห้วนะครับเดี๋ยวไงวันนี้ก็ ลุ้นกันไปยาวๆครับผม ในส่วนของหมายนี้นะครับนะครับที่ผมเลือก ลงเบ็ดไปเยอะๆก็เพราะว่า ในหมายนี้ครับนะครับ มันจะมีนี่ครับผม เป็น พุ่มแหนนะครับ ถ้าเราลงเบ็ดไป จำนวนที่มันน้อยคันนะครับ ขอเบ็ดของเรามันก็จะไปเกาะพวก สลายใต้น้ำพวกนี้ครับผมผมก็เลย เลือก ลงเยอะๆคันครับ แต่ว่าจะได้เพิ่มโอกาสที่ปลาจะ เข้ามาตีเบ็ดเราได้ครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ ลุ้นกันไปยาวๆครับผม มาแล้วครับนะ แต้มแรกวันนี้ครับผม ปลาตะเพียนไซส์สวยๆครับวันนี้ก็ รอดแห้วแล้วครับนะครับ โอเคครับวันนี้ก็โชคดีแล้วครับผม ครับผมเป็นปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะครับ โอเคครับมานะครับเมื่อสักครู่นะครับก็ได้มาแล้วครับปลาตัวแรกของ วันนี้ครับผมเป็นปลาตะเพียนไซส์สวยๆครับผมหลังจากที่ผมได้ ลงเหยื่อไปก็ เกือบจะเข้า20นาทีครับนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ถือว่าโชคดีแล้วผมโอเคครับผมเดี๋ยวก็ต้อง ลุ้นกันตัวต่อไปครับ โอเคครับมานะครับหลังจากที่ ได้ปลาตะเพียนขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ ผ่านไปเกือบจะเข้า2 ชั่วโมงแล้วครับผมตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เงียบมากครับผม สำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับว่าจะ มีปลาเข้ามากินเหยื่อเพิ่มหรือเปล่าครับผมโอเคครับเดี๋ยวก็ต้อง ลุ้นกันไปยาวๆครับผม โอเคครับมานะครับหลังจากที่ฝนได้ ตกลงมานะครับตอนนี้นะครับฝนก็ได้ หยุดตกแล้วครับผมตอนนี้นะครับเวลาก็ บ่าย 3 โมงพอดีครับผมผมก็ได้เปลี่ยนเหยื่อไปอีก1ไม้นะครับเป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะได้ลุ้นลุยประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยว2 ชั่วโมงนี้ก็ มาลุ้นกันดูนะครับว่าจะมีแต้มกันหรือเปล่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวก็ ลุ้นกันต่อสักหน่อยครับผม โอเคครับมานะครับตอนนี้นะครับเวลาก็ได้เข้าสู่ช่วง 5 โมงเย็นแล้วครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ จะได้กลับแล้วครับนะครับในช่วงบ่ายมานี้ก็ค่อนข้างที่จะ เงียบมากครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็มา เก็บเบ็ดกลับบ้านกันก่อนนะครับผม โอเคครับมานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ เก็บชุดเบ็ดขึ้นมาหมดเป็นที่เสร็จเรียบร้อยผมเดี๋ยวมา รับชมผลงานวันนี้กันก่อนครับผม ในส่วนของผลงานวันนี้ก็มีแค่1แต้มเข้ามานะครับ ผลงานวันนี้ก็มีแค่ ตัวเดียวครับผม นี่ครับ เป็น ปลาตะเพียนไซส์สวยๆครับผม โอเคครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ จะได้กลับแล้วครับผมสรุปในวันนี้นะครับ มาถึงที่หมายก็2 โมงเช้าครับผมตอนนี้นะครับ เวลาก็เข้าสู่ช่วง 5 โมงเย็นแล้วครับผมลงเหยื่อไปก็ได้เป็นปลาตะเพียนนะครับไซส์สวยๆนะครับ วันนี้ก็ได้มาแค่1แต้มครับผมโอเคครับผมสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ รอดแห้วเข้ามานะครับ ได้1แต้มนี่ก็ถือว่า โชคดีครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะได้กลับแล้วครับนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝาก กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับใน คลิปนี้หมายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ